สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะวิธีวิธีการไล่นะคะมดเนาะนะคะ แบบวิธีธรรมชาตินะคะ ไล่เขาเฉยๆนะคะ อ่านะคะเขาจะได้มาไม่มารบกวนเราอีกนะคะนี่นะคะ เนี่ยแม่ควานก็จะมี น้ำส้มควันไม้ที่พ่อควานนะ เก็บไว้ประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วนะคะ ผสมน้ำนะคะ จะฉีดพ่นเนาะนะคะ ตรงที่มีมดนะคะ เนี่ยฉีดอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น ที่เก็บของ นะเดี๋ยวจะลองนะคะฉีดปลวกก็นะคะ นี่ปลวกเนี่ย ปลวกก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ปลวก ฉีดไปเลยค่ะนะคะ ปลวก เป็นการ นี่ปลวกนะคะ ฉีดเลยนะคะ ปลวกก็จะไม่ขึ้นไม้ด้วยเนาะนะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้ก็มดเยอะนะคะ มดเยอะ นี่ นี่นี่มดนะคะ มดเยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีด ฉีดแบบนี้นะคะไล่ให้เขาได้ ออกไปเนาะนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ นะเราจะไล่มดด้วยวิธีธรรมชาติของเรา อ่า ผสมน้ำนะคะ น้ำส้มควันไม้ที่พ่อควาน เก็บไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ ที่แม่ควานไปอยู่ที่บ้านเนาะนะคะเผาถ่านนะคะพ่อควานเขาจะเก็บ น้ำส้มควันไม้นะคะ แล้วก็ แม่ควานก็จะเอามาผสมน้ำเปล่านะคะ ฉีดพ่นนะคะไล่ นะนี่เป็นวิธีการไล่เขาโดยเราไม่ทำร้ายเขาเนาะนะให้เขาย้ายนะ ที่นะคะไปอยู่ที่อื่นเนาะนะเราไม่เบียดเบียนเขานะคะ ไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ เป็นการไล่นะคะ กลิ่นก็จะฉุนนิดนึงนะคะนะ แต่ก็เป็นมิตรต่อนะคะ ธรรมชาติเป็นมิตรต่อสุขภาพของเราโดยเราจะไม่ฉีดยาฆ่านะคะฆ่ามดเนาะนะคะ สารเคมีนะคะ นี่เยอะนะคะ เยอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนกวาดนะคะ กวาดเมื่อกี้แล้วพอเจอมดนะคะ เดี๋ยวจะ ลงให้ดูเนาะนะคะว่า เขาจะย้ายออกหรือเปล่านะคะ แต่ก่อนหน้านี้แม่ควาน ฉีดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูปลวก ปลวกขึ้น <laughs> เพราะเรานี่นะคะ นี่ เมื่อกี้ก็จะมีปลวก เนี่ยนะคะ ปลวก ปลวกเริ่มขึ้นเนี่ยนะคะ สามารถฉีดพ่นได้เลยเนาะนะคะ ฉีดพ่นไล่เขาได้นะคะ เนี่ย ฉีดเลยนะคะ ที่ไม่ให้มดมาขึ้น เพราะเราก็ ปลูกปลูกบ้านเนาะนะคะ โดยใช้ไม้ ปลูกกระดินโดยตรงเลยนะคะ การที่ปลวกจะขึ้นก็ง่ายมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำนี่นะคะ เป็นการไล่ ไล่โดยนะคะ ไม่ทำร้ายเขาเนาะนะคะ นี่จะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ สามารถใช้ได้นะคะนะคะ น้ำส้มประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ก็จะมีเยอะนะคะ เยอะมากๆอ่ะนะคะไล่เพลี้ยไล่อะไรใน นะคะ พวกผักพวกอะไรได้นะคะ นี่นะคะ เริ่มไปแล้วนะคะ เริ่มไม่มีแล้วเห็นไหมคะ นี่นะมดเริ่มเมื่อกี้เยอะมากๆเนาะ นะคะตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะคะ นี่ นี่เริ่มเหลือนิดนึงแล้วนะคะเขาก็จะหนีเนาะ จะหนีไปเองนะคะ ที่โดยที่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ เริ่มเมื่อกี้ปลวก เมื่อกี้แม่ควานฉีดฉีดข้างบนก็ปลวกหนีหมดแล้วนะ เดี๋ยวอีกนะถ้ายังไงก็จะอัปเดตให้ นะคะ ทุกๆท่านได้ได้รับชมนะคะ อีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่เราสามารถ ฉีดพ่นนะคะ โดยที่ ไม่ทำร้ายเขาแล้วก็ไม่ทำร้าย นะ เขาเรียกว่าสุขภาพของเราด้วยนะคะ เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะที่ นะพ่อควานเขานะคะเผาถ่านเนาะนะคะเอาน้ำส้มควันนั้นเก็บไว้นะคะก็จะต้องนะคะ ให้ตกตะกอนนะให้ให้อยู่ในถังประมาณแปดเดือนขึ้นไปเนาะนะคะ ประสิทธิภาพในการใช้งานก็บางคนก็หกเดือนนะคะแต่นี่ก็ นะพ่อควาน เก็บไว้นะ เป็นปีนะแล้วก็สามารถที่จะมาผสมน้ำได้ แล้วก็ฉีดพ่นนะไม่ว่าจะเป็นไล่ แมลงนะไล่มดได้นะแล้วก็สามารถที่จะดับกลิ่นนะคะใครที่เลี้ยงแมวนะเลี้ยงหมูเนาะนะคะ อึหมูก็จะเหม็นนะคะปศุสัตว์ก็สามารถนะคะ ดับกลิ่นได้นะคะแล้วก็ปลูกพืชปลูกผักนะคะไล่เพลี้ยนะคะไล่แมลงนะคะนี่ค่ะแล้วก่อนก็มาไล่มดนะคะ ประสบคุณเยอะมากๆเลยนะคะนะถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะให้กำลังใจคอมเมนต์ได้นะคะนะ นะนี่นะคะหมดแล้วนะคะหมดเริ่ม เริ่มไปแล้วนะคะเหลือนิดเดียวเมื่อกี้เยอะมากนะคะ นี่นะ โอ้โหดีมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะแม่ควานขออนุญาตลงคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องช้างน้องปุ๋ยด้วยนะคะเดี๋ยวเอาสาระนะคะนะมาฝากนะคะแม่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า